ปฏิบัติการลับในสมรภูมิรบ บันทึกประวัติศาสตร์ การทหารการเมืองไทยที่เพิ่งค้นพบ บันทึกนี้คือบันทึกความจริง ชีวิตจริงของนายทหารคนหนึ่งที่รักชาติ และได้พิสูจน์ด้วยการกระทำ โดยมีชีวิตเป็นเดิมพัน หลายต่อหลายครั้ง ในหลายสมรภูมิรบ หนังสือเล่มนี้เกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจ เมื่อดิฉันได้อ่านบันทึกความทรงจำของคุณพ่อ จึงได้ทราบว่าชีวิตของท่านผ่านห้วงเวลาสำคัญของการเมืองไทยและของประเทศไทยหลายต่อหลายครั้ง คุณพ่อคือนายทหารที่ผ่านชีวิตมา4แผ่นดิน รับใช้ชาติในฐานะทหารมา3รัชกาล ผ่านการศึกสงครามแบบยอมเอาชีวิตเข้าแลกในทุกสมรภูมิรบ ท่านต่อสู้ในสนามรบ ที่ถ้าพลาด คือตาย สมศักดิ์ศรีความเป็นทหาร คุณพ่อได้เห็นการเกิดขึ้นของอุดมการณ์การรักชาติในรูปแบบต่างๆ ที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งระหว่างคนไทยด้วยกัน จนท่านต้องถามว่า ทำไมเราต้องแย่งกันรักชาติ แก่นแท้ของบันทึกฉบับนี้ มีความรัก ความห่วงใยชาติ ฝังอยู่ในทุกตัวอักษร เพราะมันคือเรื่องราวของคนที่รักชาติ ด้วยการกระทำ เรื่องราวการต่อสู้ของท่านและคนไทยอีกหลายคน เป็นความภูมิใจของพวกเรา ทุกคน ปฐมบท เปิดฉากชีวิตนักสู้ ชายชาติทหารที่รักชาติมากกว่าคำพูด
เมื่อญี่ปุ่นบุกประเทศไทย และผู้บัญชาการทหารสูงสุดสั่งยุติการต่อสู้ กองร้อยของข้าพเจ้า ได้รับคำสั่งให้ไปประจำอยู่ที่จังหวัดลพบุรี ในเช้าวันที่ 9 ธันวาคม 2484 เวลา 9 นาฬิกา ขบวนรถถังไปขึ้นรถบรรทุกกรมรถไฟที่สถานีบางซื่อ ข้าพเจ้าและทหารในกองร้อยได้เห็นหน่วยทหารญี่ปุ่นในวันนั้นเป็นครั้งแรก ขบวนรถบรรทุกทหารญี่ปุ่นก็มาชุลมุนที่สถานีรถไฟบางซื่อ ทหารของข้าพเจ้าและทหารญี่ปุ่นต่างมองหน้ากันอย่างเฉยเมย ความรู้สึกนึกคิดอลเวงไปหมด แต่ทว่าการปฏิบัติตามคำสั่งเป็นเรื่องที่เหนือความรู้สึกใดๆทั้งสิ้น ปฏิบัติการลับในสมรภูมิรบ บันทึกประวัติศาสตร์การทหาร การเมืองไทยที่เพิ่งค้นพบของพลตรีจักรชัย ศุภางคเสน โดยดร.ทิพภานิดา ปาลกวงศ์ ณ อยุธยา